รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับ Dr.Smith แล้วนะครับแน่นอนนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับเป็นวันของเมนูสุขภาพ
โอ้โห
และก็ยังอยู่กับน้องไนกี้อยู่นะครับก่อนอื่นเลยนะทักษะการทำอาหารของพระเอกคนนี้เนี่ยเต็ม5ดาวให้ตัวเองเท่าไหร่ดีครับ
ใช่ครับ โอ้โหเต็มห้าผมครึ่งครึ่งแล้วกันให้ 2.5 แล้วกัน <laughs> 2.5แล้วกันครับ
โอเค พอได้ มีเมนูอะไรเป็นเมนูเด็ดไหม
ก็จริงๆผมก็ทำไข่น้ำได้เป็นแกงจืดไข่น้ำใช่ครับหรือว่าสปาเกตตี้อย่างเงี้ยครับสปาเกตตี้
อ๋อครับ
smoked salmon ใส่ไข่กุ้ง
งั้นวันนี้ง่ายมากสำหรับไนกี้พี่เชื่อว่าสบายมากนะครับคุณผู้ชมก็ลองทำกันดูแล้วกันนะครับเมนูนี้แซลมอนย่างขมิ้นครับ เป็นครับน่าทานไหมครับ
โอ้โหน่าทานมากเลยครับพี่โอ๊คโอ้โหอันนี้เป็นเมนูที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเนี่ยตั้งใจนำมาฝากเลยเพราะนอกจากจะทราบข้อมูลว่าไนกี้ชอบทานแซลมอนแล้วนะครับ
อ๋อครับ
ยังได้ข่าวมาว่าตอนที่ปวดท้องบ่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าชอบ่ทานเผ็ด
ใช ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูสุขภาพยังไงดีที่มันทดแทนไอ้รสเผ็ดของพริกได้
อ๋อ
ก็เลยพยายามใช้พวกสมุนไพรอื่นมาแทนนะครับเช่นพริกไทยนะครับ
ครับ
ขมิ้นเป็นต้นแล้วก็กระเทียมนะครับพวกนี้เนี่ยเอามาปรุงเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดเท่าพริกไม่ได้ระคายเคืองกระเพาะเท่าพริกแถมยังมีคุณประโยชน์อีกด้วย
อืม ใช่ครับ ครับ ใช่เพราะขมิ้นก็ช่วยรักษาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับขมิ้นเนี่ยนะครับมีทั้งวิตามิน A และก็วิตามิน C นะครับจริงๆตัวมันเองเนี่ยมีฤทธิ์ในการขับลมแล้วก็รักษาทางเดินอาหารของเราอย่างดีเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ถ้าใครเนี่ยที่ติดรสเผ็ดนะครับแล้วก็พยายามจะตัดทอนพริกออกไปเนี่ยลองใส่ขมิ้นแทนเนี่ยเรียกว่าดีมากเลยมันให้สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับเป็นการชะลอวัยไปด้วยฝรั่งเนี่ยนำไปสกัดนะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห อืม
แล้วก็เชื่อกันว่ามันสามารถมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบได้อีกด้วย
โอ้
ดังนั้นของไทยๆเราแบบนี้แหละถือว่ายอดเยี่ยมมากส่งท้ายวันนี้ครับมีอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพบ้างครับ
ก็อยากจะฝากนะครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับก็ถ้าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยก็ แนะนำว่าให้มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับก็มาพบกับคุณหมอผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับก็
ครับ
จะได้รักษาให้ถูกโรคถูกอาการครับผม
อย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำกันประเดี๋ยวประดาว เมื่อสนใจเรื่องนึงก็ไปป้องกันทีนึง
อืม
ไม่ใช่นะครับ จริงๆสิ่งที่ดีที่สุด ผมชอบคำหนึ่งมากก็คือคำว่าพฤติกรรมสุขภาพนั่นเอง
อ๋อครับ
เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอให้เป็นชีวิตประจำวัน รับประทานให้ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพออย่างที่ไนกี้ได้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมและน้องไนกี้ลาไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
พบกันใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ